นางเอกช่อง3ประกาศศักดาถิ่นเกิดฟาดหน้าพวกเหยียดคนอีสาน ยังเป็นประเด็นที่ทำให้ชาวอีสานหัวร้อนไม่หาย กับกรณีของกลุ่มคลับเฮาส์ที่ออกมาพูดเหยียดคนอีสานทั้ง คนอีสานใจแตกมีลูกเร็วพ่อแม่ชอบให้ลูกสาวมีสามีฝรั่งเพราะทำการทำงานเองไม่เป็นต้องจับคนอื่น ผิวคล้ำดำแดดทำมาหากินอย่างอื่นไม่เป็นทำเป็นแค่ทำนาปลูกข้าวให้คนภาคอื่นกิน รวมถึงวิจารณ์เรื่องรสนิยมในการแต่งกาย ทำผม และยังมีการพาดพิงไปถึง ลิซ่าแบล็คพิงค์ นักร้องดังระดับโลกที่มาจากบุรีรัมย์ ว่าถ้าอีสานดีจริง ลิซ่าก็คงกลับมาอยู่แล้วลิซ่าไปอยู่นู่นก็สบายกว่าอยู่อีสาน จนเกิดประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลมาหลายวัน ซึ่งจากกระแสร้อนแรงนี้ก็ก่อให้เกิดการปลุกกระแสจงภูมิใจในวัฒนธรรมและถิ่นเกิดของคนอีสาน เป็นเหตุมีคนดังดารานักร้องนักแสดงหลายคนที่ลุกขึ้นมาแสดงตัวผ่านโลกโซเชียลมีเดียว่า ตนเป็นคนอีสานและภาคภูมิใจกับการเป็นคนอีสาน หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวคนสวยจากช่อง3เดียร์น่า ฟรีโป้ที่โพสต์อินสตาแกรมแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง เป็นอีสานและผ้าซิ่นไหมสินค้าจากกิจการขายผ้าไหมของคุณแม่ที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเกิด พร้อมแคปชั่นประกาศตนว่าสาวอุดรคนอีสานค่ะเห็นไหมเอ่ยอีพวกชอบเหยียดคนอีสานคนอีสานก็เลิศไม่แพ้คนภาคอื่น สวยหล่อระดับดาราแถวหน้าตรึงหรือเป นักธุรกิจระดับประเทศอื้อ ส่วนตัวคนพูดนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ขี้อิจฉาและไร้ค่าแบมือของเงินพ่อแม่ไปวันๆ